ายๆเลยนะคะหลงซานก็คือเป็นวัดหนึ่งที่ดังมากๆในไทเป
วัด
เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในการมากราบไหว้ขอพรเป็นอย่างมากด้านในจะประดิษฐานองค์พระพุทธรูปและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเช่นองค์เจ้าแม่กวนอิม
ด้าน เช่น
เจ้าแม่ทับทิม เทพเจ้ากวนอูเป็นต้นสิ่งที่โดดเด่นมากๆสำหรับการมากราบไหว้ที่วัดหลงซานก็คือ
แต่
เรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ นั่นก็คือมากราบไหว้กับเทพเย่วเหลา หรือเท่าจันทรา เทพเจ้าผู้ผูกด้ายแดงให้ผู้คนได้สมหวังในเรื่องของคู่ครอง ใครที่อยากจะสละโสดก็มักจะมาขอพรกันที่นี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะคะ ส่วนปอก็มีขอพรมาบ้าง ก็ขอพรหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ถ้าสมหวังก็คงมีโอกาสกลับมาไหว้แก้บนอีกครั้ง ที่นี่เขาจะมีจุดรับบริจาคทำบุญด้วยนะคะ ซึ่งขนาดคนที่มาทำบุญก็ยังต่อแถวทำบุญเลย ด้วยความที่ว่าคนเยอะมากๆ ตัวอาคารชั้นนี้จะเป็นอาคารชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็มีเครื่องเซ่นไหว้มีดอกไม้ธูปเทียนที่คนมากราบไหว้เยอะมากเลย คือนอกจากเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้ววัดหลงซานก็ยังมีแบบสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงาม เสาแต่ละต้นจะแกะสลักด้วยลวดลายมังกร มีการแกะสลักไม้อย่างปราณีต